สวัสดีค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นบักม่วงเด้อจ้ะ โชคอนันต์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฟังนี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งต้นบักม่วงหน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นโกศล โชคอนันต์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฟังนี่ค่ะ นี่รุ่นที่สี่ค่ะลูกลูกลูกเล็กๆเนี่ยจ้ะรุ่นที่สี่ อันนี้ก็รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เปรี้ยวก็มาเก็บเอาได้เลยค่ะนี่ เปรี้ยวสะใจแน่นอนจ้ะ รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เปรี้ยวก็มาเก็บเอาได้เลยค่ะนี่ เปรี้ยวสะใจแน่นอนจ้ะ เป็นพวงเลย นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เยอะอยู่ค่ะ นี่ เป็นพวงเลย นี่ค่ะ รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นพวงเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเบิ่งต้นบักม่วงหน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นโกศล ใครอยากกินเขาก็สอย แต่ก่อนดกกว่านี้ค่ะฟังริมทาง เป็นไม้มงคลด้วยจ้า นี่ค่ะ ลุงบักม่วงด้วยจ้า อันนี้มันจะอยู่ริมทางเนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเบิ่งต้นบักม่วงหน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นโกศล มีลูก ลูกหลายอยู่ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็เยอะอยู่ค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นบักม่วงด้วยจ้ะ มาเก็บเอาได้ค่ะ สะใจแน่นอน ง่วงง่วงตาสว่างเลยล่ะค่ะเนี่ย มาเก็บเอาได้ค่ะ สะใจแน่นอน ง่วงง่วงตาสว่างเลยล่ะค่ะเนี่ย นี่รุ่นที่สี่ค่ะ ลูกลูกลูกเล็กๆนะจ๊ะรุ่นที่สี่ อันนี้ก็ใครอยากกินเขาก็สอย แต่ก่อนดกกว่านี้ค่ะ ฟังริมทาง เป็นไม้มงคลเด้อจ้า นี่ค่ะ ลุงหมกม่วงเด้อจ้า อืม นี่ค่ะ ข้างบน นู่นค่ะ ข้างบนนู่น เป็นพวงบางใหญ่อยู่ค่ะ อันนี้มันจะอยู่ริมทางเนาะค่ะ ข้างบน นู่นค่ะ ข้างบนนู่น เป็นพวงบางใหญ่อยู่ค่ะ เปรี้ยวๆก็มาเก็บเอาได้เลยค่ะนี่ เปรี้ยวสะใจแน่นอนจ้ะ เปรี้ยวๆก็มาเก็บเอาได้เลยค่ะนี่ เปรี้ยวสะใจแน่นอนจ้ะ เป็นไม้มงคลเด้อจ้า นี่ค่ะ ลุงหมกม่วงเด้อจ้า ตั้งแต่ตอนนี้คือว่าเหลืออยู่แค่นี้แหละค่ะ เหลืออยู่บ่หลายจ้ะ เป็นพวงเลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นบักม่วงเด้อจ้ะ อืม นี่ค่ะ มีลูก ลูกหลายอยู่ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นบักม่วงเด้อจ้ะ นี่รุ่นที่สี่ค่ะ ลูก ลูก ลูกเล็กๆนะจ๊ะ รุ่นที่สี่ อันนี้ก็ใครอยากกินเขาก็สอย แต่ก่อนดกกว่านี้ค่ะ ฟังริมทางเหมือนกันค่ะ รุ่นที่สี่ ลูกบ่ค่อยสวยเท่าใดเปรี้ยวก็มาเก็บเอาได้เด้อค่ะนี่ เปรี้ยวสะใจแน่นอนจ้ะ นี่รุ่นที่สี่ค่ะลูกลูกลูกเล็กๆนะจ้ะรุ่นที่สี่ อันนี้ก็ อันนี้มันจะอยู่ริมทางเนาะค่ะ ใครอยากกินเขาก็สอย แต่ก่อนดกกว่านี้ค่ะฟังริมทาง เป็นไม้มงคลเด้อจ้า นี่ค่ะ ลุงหมกม่วงเด้อจ้า เหมือนกันค่ะรุ่นที่สี่ ลูกบ่ค่อยสวยเท่าใด นี่ค่ะเดี๋ยวเบิ่งต้นบักม่วงหน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นโกศล ฝั่งนี้ก็เยอะอยู่ค่ะ นี่ เป็นพวงเลย นี่ค่ะเหมือนกันค่ะรุ่นที่สี่ ลูกบ่ค่อยสวยเท่าใด เป็นไม้มงคลเด้อจ้า นี่ค่ะ ลุงหมกม่วงเด้อจ้า อืม นี่ค่ะใครอยากกินเขาก็สอย แต่ก่อนดกกว่านี้ค่ะฟังริมทาง เป็นพวงเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเบิ่งต้นบักม่วงหน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นโกศล จ้ะเพราะว่าบ่ได้ห่อ นี่ค่ะ ผู้ใดอยากกินอัน อันนี้มันจะอยู่ริมทางเนาะค่ะ จ้ะเพราะว่าบ่ได้ห่อ นี่ค่ะ ผู้ใดอยากกินอัน มาได้จ้าผู้ใดอยากกินบักม่วง กำลัง กำลังอ่าใครอยากกินเขาก็สอย แต่ก่อนดกกว่านี้ค่ะ ฟังริมทางข้างบน นู่นค่ะ ข้างบนนู่น เป็นพวงบ่ใหญ่อยู่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เยอะอยู่ค่ะ นี่ กำลัง กำลัง อ่า ข้างบน นู่นค่ะ ข้างบนนู่น เป็นพวงบ่ใหญ่อยู่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เยอะอยู่ค่ะ นี่ เป็นไม้มงคลเด้อจ้า นี่ค่ะ ลุงหมอกม่วงเด้อจ้า ข้างบน นู่นค่ะ ข้างบนนู่น เป็นพวงบ่ใหญ่อยู่ค่ะ โชคอนันต์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฟังนี่ค่ะ นี่รุ่นที่สี่ค่ะ ลูก ลูก ลูกเล็กๆนะจ๊ะ รุ่นที่สี่